พอหลังจากนั้นครับผมนะฮะผมกลับมาที่บ้านเขาบอกว่าสมัครกิฟฟารีนแล้วนะเนี่ยมีของใช้ผมก็ใช้สินค้ากิฟฟารีนก็รู้อยู่อย่างหนึ่งว่ากิฟฟารีนใช้ดีมากเลยประทับใจครับ แต่หลังจากนั้นครับน้องผมครับตอนนั้นเนี่ยรู้สึกเขาจะเป็น Gold Star ไฟแรงครับกำลังไฟแรงครับผมนะฮะนะครับเขาบอกว่าวันนั้นผมก็อยู่บ้านเขาโทรมาบอกว่า อ่ะวันนี้อยู่บ้านเปล่าบอกอยู่ไม่ได้ไปไหนหรอกเดี๋ยวจะเข้าไปนะเข้ามาทำไมอ่ะเดี๋ยวจะไปเล่าเรื่องกิฟฟารีนให้ฟัง เฮ้ยรู้แล้วไม่ต้องมาเล่าหรอกผมบอกเขาไปแบบนี้ครับแต่เขาบอกว่าเออนะอยากจะเล่าให้ฟัง ผมเห็นเขาไฟแรงครับน้องชายไฟแรงเออมาก็มา เออมาก็มาผมก็บอกงี้ครับพอเขามาปุ๊บ ทุกท่านครับผมได้เจอกับบุคคลอีกท่านหนึ่งครับ บุคคลท่านนี้ครับ ซึ่งเป็น upline ครับที่คอยให้คำปรึกษาชี้แนะชี้นำผมคอยให้แนวทางให้ผมประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ครับปรบมือได้แล้วกับ upline ผมครับคุณเอกชยาคุณไตรรัตน์รัตนวิจิตรครับผู้บริหารระดับ Paradise Exclusive Paradise นะครับผม upline ของผมสองท่านนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนะครับ เขา เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานของน้องชายผมเป็นวิศวกรเหมือนกันนะครับผมนะวันที่น้องชายผมนัดเขามาที่บ้านเนี่ยครับพาเขามาที่บ้านกับผมเนี่ยนะครับ ทุกท่านครับบ้านผมนะครับถ้าจอดรถเนี่ยต้องจอดเลยออกไปประมาณสักห้าร้อยเมตร แล้ววันนั้นเนี่ยบ้านผมน้ำท่วมครับทุกท่าน upline เนี่ยครับมากันทั้งหมด สามสี่ คนมีพี่สมนึกมีพี่เค้นนะครับแล้วก็มีน้องแอดแล้วก็มีน้องชายผม เดินมาที่บ้านครับต้องจอดรถไว้ตรงข้างนอกแล้วก็ถกกางเกงลุยน้ำมาครับ ได้ยินท่านมาคุยทีหลังท่านบอกว่าอุ้ยอุ้ยยกขาแต่ละก้าวนะครับคือน้ำมันขังประมาณครึ่งเข่าครับส่วนตัวผมครับนอนกระดิกเท้าอยู่บ้านสบายใจเฉิบรอเขาอยู่นะครับทันทีที่เข้ามาถึงครับทุกท่านครับ เขาก็สาธิตสินค้าพูดแผน วันนั้นเนี่ย เรื่องของธุรกิจเนี่ยก็ยังไม่เข้าหัวเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ก็คือว่า เอ้ยทำไมวันนี้ เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเรา เขาเป็นวิศวกร ไม่ต้องทำกิฟฟารีนก็อยู่ได้ แต่วันนี้ทำไมครับเขาถึงอยากจะมาช่วยเราอะนะครับผมคิดแบบนี้ผมก็เลยต้อง ผมก็เลยมีแนวคิดอย่างหนึ่งว่าวันนี้ครับ เราเองเนี่ยเป็นทั้ง upline แล้วก็ downline นะครับผมวันนี้ถ้าเราเป็นหมอครับทุกท่าน ถ้าเราเป็นหมอ มีคนไข้มาหาเรา คนไข้คนนี้เรารู้แน่ๆครับถ้าเขาไม่ผ่าตัดเขาต้องไม่รอดแน่ๆครับ เราในหน้าที่ที่เราเป็นหมอเราต้องบอกไหมครับว่าถ้าผ่าตัดแล้วมันจะดีไงเราบอกไหมครับ เราก็ต้องบอกถึงแม้ว่าเขาจะไม่ฟังเราก็บอกไหมครับ บอกครับยังไงก็ต้องบอกเพราะว่าเราอยากให้เขามีชีวิตต่อแต่ถ้าคนไข้นัดแล้วไม่มาหรือว่าไม่ทำตามปฏิบัติตามที่หมอแนะนำ ในที่สุดนะครับหมอก็จะไม่ได้รักษาใช่ไหมครับ นะครับหมอก็จะไม่ได้รักษาหมอก็จะปล่อยคนไข้ไปเพราะไม่เจอคนไข้ แต่ถ้าวันนี้ครับ ลองกลับกันครับ ถ้าวันนี้ คนเราเป็นหมอแล้วคนไข้ที่เขามารักษากับเราเนี่ยเขาเป็นญาติเราล่ะครับ เขาเป็นพี่น้องเราเป็นพ่อเราล่ะครับ ถึงเขาจะไม่อยากผ่าตัดแค่ไหนเราจะพยายามทุกวิถีทางใช่ไหมครับเพื่อให้เขามาผ่าตัด เราจะทำทุกอย่างใช่ไหมครับเพื่อให้เขาหาย เช่นกันครับธุรกิจกิฟฟารีนครับวันนั้นที่ผมคิดคือ วันนี้เขามาเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะทำหรือเปล่า แต่ทำไมเขาถึง คะยั้นคะยอเขาถึงมาบอกกับเรานะครับ ผมได้ยินผมเห็นแบบนี้ครับผมรู้ว่าวันนี้ upline มีความตั้งใจจริงครับผม ที่อยากเห็นเราประสบความสำเร็จ เราเองต่างหากที่ไม่รู้เลยว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า วันนี้ครับทุกท่านครับทุกท่านมี upline ครับ upline ของท่านมองเห็นว่าท่านจะเป็นคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนถึงแม้เราจะปฏิเสธเขากี่ครั้งเขาก็ยังอยากจะเล่าให้กับเราฟัง วันนี้ขอให้ท่านปรบมือดังๆให้กับ upline ของทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ หลังจากนั้นผมเห็นความตั้งใจของ upline ครับโอเค พี่เคนผมพร้อมลุย หลังจากนั้นผมทำยังไงต่อครับ upline ก็บอกว่าถ้าอยากลุยแล้ว มาพี่พาไปงานนี้ งานนี้เป็นงานแรกครับเขาเรียกว่างานเปิดวิสัยทัศน์ธุรกิจ ตอนนั้นผมเองขับแท็กซี่แล้วก็เอาแท็กซี่ไปจอดแล้วก็ไปนั่งฟัง สิ่งหนึ่งที่ผมฟังนั่นก็คือผมได้เปิดมุมมองเปิดความคิดของตัวเองครับวันนี้เราทำงานมาเพื่ออะไร เราเกิดมาเพื่อทำงานอย่างเดียวหรือว่าเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต เราเกิดมาเพื่ออยากใช้ชีวิตที่อิสระหรือเกิดมาเพื่อเดินแล้วเดินต่อไปข้างหน้าโดยไม่ไม่มีวัน จบสิ้น สิ่งที่ผมคิดคือว่าวันนี้ผมเป็นเสาหลักในบ้าน ถ้าเสาหลักในบ้านตัวผมเป็นเปรียบเสมือนไฟหลอดที่หนึ่งภรรยาผมเป็นเสมือนไฟหลอดที่สอง ถ้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่งคือตัวผมดับไปวันนี้ครอบครัวผมจะอยู่ยังไง แต่ถ้าวันนี้ครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในงานนี้ถ้าวันนี้เรามีดวงไฟหลายๆดวงครับดวงใดดวงหนึ่งดับ เราก็ยังไปต่อได้ไหมครับยังสว่างอยู่ไหมครับ ยังสว่างอยู่ครับ นี่คือสิ่งที่เปิดวิสัยทัศน์ให้กับตัวผมนะครับและหลังจากนั้น upline ก็บอกต่อครับ ตอนนั้นเป็นงานครบรอบ สิบเอ็ด ปีครึ่งของกิฟฟารีนพอดี upline ก็พาผมมาที่ไบเทคบางนาครับ ทุกท่านครับมาไบเทคบางนาใจผมยิ่งพองโตครับมันยิ่งเต้นแรงขึ้นมันตุบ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 ใจมันเต้นบอกว่าต้องทำต้องทำต้องทำเพราะอะไรครับเพราะผมเห็นคนที่ขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีครับผมนั่งอยู่ข้างล่างผมเห็นคนที่ขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีครับบางคนขึ้นไปรับเงินล้าน บางคนขึ้นไปรับเงินแสน ผมมองว่า คนเหล่านี้ไม่ได้ต่างจากผมเลยครับแต่เขาทำไมถึงประสบความสำเร็จ ถ้าในเมื่อเขาประสบความสำเร็จได้ผมบอกกับตัวเองครับว่าผมก็ต้องประสบความสำเร็จได้ใน Giffarine ผมตัดสินใจทำ Giffarine ทันทีตั้งแต่วันนั้นครับ พอผมตัดสินใจครับทุกท่านครับสิ่งที่มันเกิด ผมมีโจทย์ให้กับชีวิตของตัวเราเองแล้วครับวันนี้ครับทุกท่านมาดูครับ ข้อหนึ่ง Giffarine ทำงานประจำหรือว่าผมจะกลับไปเรียนต่อ หรือไปเป็นเจ้าของกิจการอื่น ทุกท่านว่าผมเลือกอะไรครับ Giffarine ใช่ไหมครับ ทำไมทุกท่านถึงรู้ว่าผมเลือกครับ วันนี้ครับ เพราะ Giffarine เนี่ยตอบโจทย์ ทุกๆโจทย์ในชีวิตของเราใช่ไหมครับ สามถึงห้า ปีสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ ปรบมือดังๆให้กับ Giffarine อีกสักครั้งหนึ่งครับ นะครับ เอาละครับวันนี้ผมรู้แบบนี้ผมลงมือทำทันทีครับผมไม่รีรอครับเพราะวันนี้เส้นทางข้างหน้าเนี่ยครับ ถนนเส้นทางถนนผมไม่รู้ว่ายาวไกลแค่ไหนครับแต่สิ่งที่ผมรู้คือผมจะต้องเริ่มต้นครับผมไม่ต้องสตาร์ทครับ และผมก็ไม่รู้ด้วยว่าทางข้างหน้าเนี่ยนะครับมันจะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่า และผมก็ไม่รู้ด้วยครับว่า ทางข้างหน้านี้ จะทำให้ผมเสียเวลาหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมรู้อย่างเดียวคือเพราะใจมันสั่งมาครับใจมันสั่งมาว่าจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตได้แล้วมันล้มเหลวไม่ได้แล้วครับ ใจมันสั่งมาแล้วที่สำคัญพี่ตูนยังมาตอกย้ำครับโอกาสในชีวิตไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆคิดจะทำอะไรฝันอยากทำอะไรไม่ต้องกลัวผิดหวังทำไปเลยถ้าทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จมาอยู่ที่เดิมได้ไหมครับ ฉะนั้นผมตัดสินใจครับทำทันทีครับ เริ่มสตาร์ทด้วยจากการที่ผมเนี่ยเรียนรู้และพัฒนาตัวเองก่อน เพราะผมเชื่อว่าถ้าวันนี้ผมไม่รู้ผมไปบอกคนอื่นผมไม่สามารถอธิบายได้ ผมพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นที่โรงแรมอินทรางานสัมมนาต่างๆงานในทีมที่ทีมของผมจัดนะครับผมหลังจากนั้นครับ สิ่งที่ผมรู้มาอย่างหนึ่งคือวันนี้ครับเรื่องจริงของชีวิตที่เราต้องเจอ วันนี้ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรครับไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลนักบินนักเรียนนักศึกษาเนี่ย วันนี้ครับ คนเหล่านี้ ต้องกินต้องใช้สินค้าตลอดไปไหมครับ สินค้าเหล่านี้หมดแล้วต้องซื้อซ้ำไหมครับ ต้องเข้าไปซื้อที่ไหนครับ ที่ห้างครับ สินค้าเหล่านี้ครับผลิตภัณฑ์ความสวยความงามคุณผู้หญิงต้องใช้ไหมครับ เวลาเจ็บป่วยเราต้องใช้ยารักษาโรคยาเสริมอาหารไหมครับ ต้องใช้ครับแต่คำถามที่รอคำตอบคือว่าวันนี้เราซื้อสินค้าที่ไหนล่ะครับ เราซื้อสินค้าจากช่องทางเหล่านี้ใช่ไหมครับ เราได้แค่สินค้าสินค้ามาใช้ครับผม คำถามคือว่าวันนี้ครับเราจ่ายเงินไปเท่าไหร่แล้วนะครับผม ตัวผมเองอายุสิบแปดก็จ่ายมาสิบแปดปีใช่ไหมครับ ของพี่อายุสิบห้าใช่ไหมครับพี่จ่ายมาสิบห้าปีแล้วใช่ไหมครับเป็นเงินเท่าไหร่แล้วครับวันนี้ครับ เราจ่ายเงินไปเท่าไหร่แล้วคนเหล่านี้จ่ายเงินไปเท่าไหร่แล้วครับ ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมรู้คือทันทีที่ผมศึกษา Giffarine เชิญผมมาเป็นเจ้าของธุรกิจครับ เป็นเจ้าของธุรกิจที่วันนี้ครับ มีสินค้าที่ต้องทุกคนต้องกินต้องใช้หมดแล้วซื้อซ้ำโดยที่วันนี้ไม่ต้องคิดมากครับ หมดแล้วซื้อซ้ำโดยที่ไม่ต้องคิดมากครับ สินค้าบางแบรนด์ครับคุณภาพดีเลย แต่ซื้อได้ครั้งแรกครั้งเดียวครับ นะครับ ไม่สามารถซื้อต่อได้อีก แต่วันนี้สินค้า Giffarine ครับซื้อแล้วซื้อซ้ำโดยไม่ต้องคิดมากเพราะราคาคุ้มราคาคุ้มค่าครับผม ผมเห็นแบบนี้ครับทุกท่านนะครับ ผมมองเลยครับวันนี้ผมได้เป็นเจ้าของห้างมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสาหนึ่งร้อยสิบสาขาทั่วประเทศมีสินค้ามากกว่า สองพัน รายการมีศูนย์แบบนี้ครับที่เราไม่ต้องลงทุนเองเราสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับและที่สำคัญคือเขามีระบบสนับสนุนครับที่ Giffarine เนี่ยนะครับ Giffarine Channel นะครับนี่คืออีกหนึ่งระดับระบบสนับสนุนทำให้เราศึกษาข้อมูลได้ที่บ้านก็ได้ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ที่ยิ่งไปกว่านั้นครับวันนี้มี Giffarine หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับส่งทุกที่ฟรีทั่วไทยและวันนี้ครับไม่มีใครไม่รู้จัก แอล ซี วิท ครับเพราะเรามีโฆษณาด้วยนะครับเพื่อนผมครับผมไปแนะนำ แอล ซี วิท เอาเขาบอกเออตัวนี้แหละตัวนี้แหละที่อยากได้เพราะเขาดูจากโฆษณาครับนี่คือระบบสนับสนุนที่พร้อมอยู่เลยครับที่เหลือคือลงมือทำครับผมเริ่มต้นยังไงครับผมเริ่มต้น Giffarine นะครับ แบบนี้ครับ นะครับวันที่ผมเริ่มต้นมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับผมเอามีบททดสอบหลายๆอย่างครับผมนะครับ วันที่ผมเริ่มต้นเนี่ยครับเราทำ Giffarine ด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับฝนตกแดดออกไปหมดครับผมนะฮะตอนนั้นเนี่ยลูกก็ประมาณสี่ขวบครับเราเลี้ยงลูกกันเองทีนี้พอทำ Giffarine ครับผมก็ต้องพาลูกไปด้วยครับลูกก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์บางทีเนี่ยหลับ กลางแดดเลยครับกลางมอเตอร์ไซค์แต่เราคิดว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จครับเราจึงมานั่งคุยกันครับผมกับภรรยามานั่งคุยกันโอเควันนี้เนี่ย เราต้องรีบสำเร็จให้เร็วฉะนั้นถ้าเราอยากสำเร็จเราเอาลูกเนี่ยไปฝากกับน้าเขาไว้ที่อุบลแล้วกันนะครับก็ตัดสินใจครับ พาลูกเนี่ย ขึ้นรถไฟให้น้าเขามารับครับขึ้นรถไฟกลับอุบลทุกท่านครับวันนั้นเนี่ยนะครับลูกไม่ร้องนะครับพ่อกับแม่ร้องครับ <laughs> นะครับผมพ่อกับแม่ร้องครับผมนะฮะนะครับ อันนั้นคือแรงแรงกดดันที่มาจากภายนอกอีกครั้งหนึ่งครับ วันที่ผมตัดสินใจเนี่ยครับผมไปออกมอเตอร์ไซค์คันนี้มาเนี่ย หลายๆคนครับ ให้อยู่แถวบ้านผมเนี่ย เขาบอกว่าผมอะคิดอะไรอยู่ ผมบ้าไปหรือเปล่า มีรถยนต์ขับมีรถเก๋งขับอยู่ดีๆอ่ะ มันเอารถยนต์ไปคืนเขา แล้วมันมาออกมอเตอร์ไซค์ นะครับวันที่ผมตัดสินใจผมตัดสินใจคืนรถแท็กซี่ไปเลยสามแสนกว่าบาททั้งซ่อมทั้งผ่อนผมไม่สนใจ นะครับผมคืนไปเขาบอกว่าผมบ้าหรือเปล่า Giffarine ล้างสมองกันแล้ว ทุกท่านครับผมเลือดขึ้นหน้าครับเพราะผมตอนนั้นผมเลือด Giffarine ครับ ผมเลือดขึ้นหน้าครับ ผมชี้หน้าเลยครับผมสวนกลับไปเลยครับ บ้าไม่เป็นไรมีโรงพยาบาลรักษา แต่ถ้าโอ้นะครับไม่มีโรงพยาบาลรักษานะครับผมผมบอกไว้อย่างนี้แต่ผมบอกในใจนะครับ <laughs> นะครับผมนะฮะผมบอกกับตัวเองครับ เพราะว่านี่คือแรงกดดันแรงผลักดันแต่ผมเอาแรงกดดันแรงผลักดันตรงนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจเพื่อให้ผมเดินต่อนะครับผมนะฮะผมทำแบบนี้ครับ ทุกครั้งที่มีบททดสอบผมจะเอาบททดสอบเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผมนะครับผมนะฮะผมก็ลงมือลุยนะครับและที่สำคัญวันนี้ครับผมก็ทำงานสม่ำเสมอครับผมนะงานของผมคือไปเปิดใจคนทำไมเขาถึงต้องมาใช้สินค้า Giffarine Giffarine แตกต่างยังไง นี่คืองานของผมครับ สินค้ากิฟฟารีนพูดไม่ได้ ผมจะต้องทำไม่สินค้ากิฟฟารีนพูดไม่ได้ ผมไม่ต้องทำให้สินค้ากิฟฟารีนเนี่ยพูดได้ สินค้ากิฟฟารีนมีชีวิตครับ ผมทำงานแบบนี้สม่ำเสมอครับผมนะฮะ ผมจะมีตะกร้าตะกร้าหนึ่งครับเป็นตะกร้าสาธิตสินค้าของผมนะครับ เวลาผมไปเปิดใจ ผมจะสาธิตสินค้าให้เขาดูว่าสินค้ากิฟฟารีนของเรานั้นแตกต่างกันยังไง เห็นผมแบบนี้นะครับ ผมมือสาธิตนะครับผมนะฮะ อยากรู้อะไรมาถามได้นะครับผมนะฮะ ผมสาธิตนะครับ และที่สำคัญเราทำงานสม่ำเสมอแล้ว กุญแจที่ง่ายที่สุดในวันนี้คือ เราพาทีมงานเข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรครับที่ไบเทคบางนานะครับ ที่โรงแรมอินทราแห่งนี้ ทีมงานผมและตัวผมเนี่ยนะครับจะไม่เคยพลาดเลย ถ้าไม่ติดธุระจำเป็นจริงๆนะครับผมพาทีมงานทุกคนเข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับผมทุกคนก็ได้แรงบันดาลใจได้กำลังใจกลับไปทำงานทุกครั้งที่มาเรียนรู้นะครับผมและที่สำคัญวันนี้ครับการจะทำอะไรก็ตามครับ วันนี้เนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าทำงานเป็นทีมเนี่ยจะประสบความสำเร็จเป็นทีมครับ ผมเองก็มีทีมทีมของผมเนี่ยมีชื่อว่า All Star Network ครับนะครับทีมของผมเนี่ยครับต้องบอกว่าเราบางคนไม่ได้มีผลประโยชน์ทางการเงินร่วมกันครับ แต่เรามีเจตนารมณ์ร่วมกันว่า เรามาช่วยทำยังไงก็ได้ครับ ให้กิฟฟารีนเติบโต แล้วเราจะเติบโตไปพร้อมๆกันกับกิฟฟารีนครับปรบมือดังๆให้กับทีมของผมสักนิดนึงครับ นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็มีทีมครับนะครับ ถ้าเราทำงานเป็นทีมนะครับ ทีมของท่านก็คือทีมของ upline ของทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ถ้าเราทำงานเป็นทีมครับ ทีมจะช่วยเขาเรียกว่าแชร์ความสำเร็จให้กับทุกๆคนนะครับ วันนี้เนี่ยคนเราแต่ละคนอาจจะเก่งไม่เหมือนกัน คนนี้เก่งแผน คนนี้เก่งสินค้า แต่พอมารวมกันแล้วทุกคนเก่งหมดจริงไหมครับ จริงครับผมนี่คือการทำงานเป็นทีมนะครับ และที่สำคัญครับ สูตรสำเร็จในการทำงานของผมเนี่ยนะครับ วันนี้ผมใช้หลักการเลยครับ คือทำให้เขาดูก่อน วันนี้นักธุรกิจหรือคนที่สนใจธุรกิจเนี่ยวันนี้ถ้าเขาสนใจธุรกิจเขายังทำเองไม่ได้ครับ ผมมีหน้าที่คือทำให้เขาดูหรือหรือว่า I do นั่นเอง ทำให้เขาดูว่าเราเริ่มต้นยังไง เราพูดยังไง เราปิดสมัครยังไง เราสาธิตสินค้ายังไง หลังจากนั้นครับ พอเขาดูเราแล้วสัก สี่ห้า ครั้งเนี่ยนะครับ เราก็ให้เขามีส่วนร่วม คือทำไปพร้อมๆกันกับเรา ก็คือดูเขาทำนั่นเอง หลังจากนั้นครับทุกท่าน พอเขาทำเองชำนาญมากขึ้น เราแค่คอยปิดให้ หลังจากนั้นครับ เมื่อเขาทำเก่งแล้ว ผมให้เขาลงมือทำเองเลยครับ นั่นคือ you do ทำไมล่ะครับต้องเป็นแบบนั้น วันนี้ครับธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยนะครับ เวลาที่ผมไปทำงานกับ up downline ผมจะบอกเสมอว่าไม่ใช่ธุรกิจของผม แต่เป็นธุรกิจของเขา